ห้ามโอนมัดจำใดๆทั้งสิ้น ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางโฆษณาให้เท่านั้น ไม่มีส่วนใดๆกับรถคันนี้ครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ มีรถเข้าไร่เข้าสวนมาให้รับชมกันอีกแล้ว ใครที่กำลังหารถไว้ใช้งาน ลองพิจารณาคันนี้ดูนะครับ เผื่อท่านใดที่สนใจ เมื่อพร้อมแล้วไปรับชมกันเลยครับ Toyota Vigo เครื่อง สองจุดห้า ตัว G รถปี สองพันห้า ครับ เกียร์ธรรมดา กุญแจรีโมท กระจกไฟฟ้า รถบ้านพร้อมใช้ เครื่องเกียร์ดี แอร์เย็น เอกสารครบ ขายในราคา หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทครับ ดูรถและทดลองขับได้ที่บ้านค่ายจังหวัดระยองครับ โทร ศูนย์ เก้า ห้า สอง หนึ่ง แปด เก้า หก เจ็ด หก ท่านใดที่อยู่ใกล้ ไปดูรถพูดคุยต่อรองราคาหน้างานเลยครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามกันด้วยนะครับ เมื่อมีคลิปใหม่ๆท่านจะได้รับชมก่อนใคร พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ